เขย่าหัวใจมาเฟีย อี พี สาม ผู้แต่งองุ่นพวงใหญ่ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ ทำไมคนนิสัยเสียถึงดันมีหน้าตาดึงดูดขนาดนี้หนอ เพราะใบหน้านี้แหละ ถึงได้รับอภิสิทธิ์ โลกนี้ช่างไม่มีความยุติธรรมจริงๆ เบนปั้นรอยยิ้ม ตรงเข้าไปนั่งข้างกายของอีกฝ่าย พร้อมยื่นมือไปคว้าไดอารี่ของตนเองคืนมาอย่างแนบเนียน เสียงฮึดฮัดไม่พอใจของอีกฝ่าย ดังขึ้น เบนได้แต่กระแอมพร้อมพูดว่า ผมรู้ว่าคุณยังโกรธผมอยู่ หากผมได้อธิบายเรื่องในคืนนั้น ให้คุณเข้าใจแล้วก็ คุณก็คงไม่เข้าใจผมผิดอย่างนี้ต่อไป เบนเหล่ตามองคนข้างเคียงที่นั่งนิ่ง ราวกับไม่สนใจเรื่องที่เขาพูด คืนนั้นมีงานเลี้ยงต้อนรับผู้จัดการคนใหม่ ซึ่งผมเองก็เพิ่งจะรู้ในวันนั้น อีกอย่าง คุณก็ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ผมเลยไม่ได้โทรบอกคุณก่อน <laughs> บอกผมเพื่ออะไรไม่ทราบ คิงตันหัวเราะชั่วร้ายตามแบบฉบับมาเฟียหนุ่ม ใบหน้าหล่อร้ายนั้นราวกับแปรเปลี่ยนเป็นวายร้ายจอมเจ้าเล่ห์ เบนยิ้มเก้อๆ ได้แต่ชวนคุยเรื่องอื่นแทน ช่วงนี้ผมลาพักร้อน คุณต้องการซื้ออะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า ไม่ล่ะ ผมไม่อยากได้อะไรทั้งนั้น ไม่มีทางที่คนอย่างเขาจะยอมลงให้กับคนอื่นง่ายๆหรอกนะ ต่อให้แซงทำดีกับเขาแล้วก็ตาม เบนสังเกตอีกฝ่ายยังคงมีใบหน้าบึ้งตึงคิ้วขมวดแน่น น้ำเสียงราวกับประชดประชัน โดยไม่มีการลอมชอม คุณรู้แล้วว่าผมมีงานเลี้ยง คุณจะไม่ยอมให้อภัยผมบ้างหรือไงครับ เบนเริ่มไม่พอใจอีกฝ่ายที่ยังคงเอาแต่ใจ งั้นก็แล้วแต่คุณก็แล้วกัน ผมก็เบื่อที่ต้องมานั่งเอาใจคนงี่เง่าอย่างคุณ คิงตันกับโมโหทวีคูณมากกว่าเดิมหลายเท่าตัว ปกติไม่เคยมีใครกล้าวิจารณ์การกระทำของเขาเลยสักนิด แม้กระทั่งเพื่อนสนิทของเขาอย่างกาย ก็ยังไม่เคยพูดจาแบบนี้กับเขา คิงตันทิ้งตัวลงบนเตียง เขาหันหน้าเข้าหาผนังอย่างขุ่นเคือง ชีวิตเช่นนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่คุ้นเลย ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้ชายคนหนึ่งที่เคยเป็นชู้รักกับบิว ยิ่งพฤติกรรมแปลกประหลาด จำพวกเฝ้ากังวลเป็นห่วงอีกฝ่าย คิงตันรู้สึกการเปลี่ยนแปลงนี้ ก่อให้เกิดอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นภายในใจของเขาอย่างไม่ทันตั้งตัว แน่นอน หนุ่มพรหมจรรย์อย่างเขาย่อมไม่เข้าใจ ในช่วงเวลาหลายปีหลังจากที่เขาขึ้นเป็นผู้นำของตระกูล ยังคงไร้แฟนแม้กระทั่งสาวน้อยสาวใหญ่ พร้อมเสนอตัวอยู่ข้างกายเขา แต่ทว่าความรู้สึกที่มีให้พวกเธอ มีแต่ความห่างเหินนิ่งเฉย จนชินชาเสียด้วยซ้ำ พวกเธอวางตัวสุภาพเรียบร้อย และระมัดระวังทุกการกระทำ กระทั่งคำพูด กลัวเผลอทำให้เขาโกรธหรือไม่พอใจ หลังจากได้ใช้ชีวิตร่วมห้องกับเบน เรื่องที่เคยมีคนปฏิบัติอย่างไรกับเขา อีกฝ่ายราวกับตรงข้ามโดยสิ้นเชิง กล้าทำตัวแย่ๆใส่เขา แม้กระทั่งว่าเขางี่เง่า นี่เป็นเรื่องที่ไม่เคยมีใคร กล้าพูดจาหยาบคายใส่เขามาก่อน นี่คือความรู้สึกแบบไหนกัน คิงตันพยายามสลัดความรู้สึกแปลกๆออกไป กายได้รับโทรศัพท์สายหนึ่งที่เขาพยายามติดต่อปลายสาย แต่อีกฝ่ายปิดเครื่อง เขาจึงลังเลที่จะพบอีกฝ่ายอยู่ แต่เผอิญอีกฝ่ายโทรหาเขาซะอย่างนั้น ฮัลโหล คิงตัน นายเป็นยังไงบ้าง รู้ไหมว่าฉันเป็นห่วงนายมากที่ติดต่อนายไม่ได้ ฉันยังคิดอยู่เลยว่าจะไปหานาย ฮัลโหล นายฟังฉันพูดอยู่ไหมคิงตัน อืม เสียงคุ้นเคยตอบ หลังจากนิ่งเงียบฟังไปครู่หนึ่ง เขาไม่ค่อยแน่ใจในตัวเอง ฉันอยากเจอนายสักหน่อยได้ไหม กายถอนหายใจแล้วกล่าวกับอีกฝ่าย คงจะยาก ช่วงนี้ฉันเองถูกสะกดรอย จะจัดการฝ่ายนั้นก็กลัวว่าตาแก่นั่นจะไหวตัวทันหากฉันลงมือ แต่ไม่เป็นไร ฉันคิดจะไปหานายที่ห้องของเบนในฐานะผู้จัดการ ผู้เป็นห่วงลูกน้อง เป็นยังไงล่ะ แผนการของฉัน เมื่อกี้นายพูดว่ายังไงนะ นายเป็นผู้จัดการที่บาร์นั่น อย่างนั้นเหรอ ถูกต้อง ช่วงนี้ฉันเบื่อ เลยอยากลองทำงานอื่นดูบ้าง แต่ไม่ต้องห่วงนะ ข้อมูลทั้งหมด ฉันจัดการเรียบร้อย ไม่มีใครจับได้แน่นอน กายกล่าวอย่างพอใจผลงานของตนเอง แต่ทว่าปลายสายกลับนั่งกุมขมับของตัวเองซะงั้น โรงแรมหรูระดับห้าดาวแห่งหนึ่ง เคสเดินเข้ามาภายในห้องอาหารที่ถูกจับจองไว้ล่วงหน้า ชายหนุ่มราวๆสามสิบกว่า รูปร่างสันทัด แต่งตัวดูทันสมัยเหมาะกับเป็นผู้บริหารรุ่นใหม่เป็นอย่างมาก เขาลุกขึ้นมาต้อนรับหญิงสาว คุณสวยกว่าที่ผมจินตนาการไว้เยอะเลยนะครับ ขอบคุณค่ะ หญิงสาวยิ้มพอเป็นมารยาท เธอนั่งลงบนเก้าอี้ที่ชายหนุ่มดึงออกมาให้เธอ เขารอเธอนั่งจนเรียบร้อยแล้วค่อยนั่งลงที่เก้าอี้ฝั่งตรงข้ามของหญิงสาว บริกรเดินเข้ามาเปิดไวน์ให้ทั้งคู่ทันที เคทมองไวน์ขาวที่ถูกริน เธอจิบไวน์ไปหนึ่งอึก แล้ววางแก้วไวน์ลงจ้องมองชายตรงหน้า ดวงตาสีมรกตดึงดูดสายตาเธอไม่น้อย ผมคิดว่าคุณจะไม่ยอมมาดูตัวกับผมซะอีก เพราะเรื่องก่อนหน้านี้ ชายหนุ่มกล่าวด้วยน้ำเสียงโศกเศร้า เคทหลุบตาลงยกแก้วไวน์ขึ้นดื่มอึกใหญ่ แล้วพูดว่า เพราะฉันอยากลืมเรื่องทุเรศนั่นถึงได้มาดูตัวในวันนี้ต่างหาก ชายหนุ่มนึกไม่ถึงว่าเธอจะเปิดเผยตรงไปตรงมาแบบนี้ คุณจะให้โอกาสผมได้คบกับคุณใช่ไหมครับ เคทยิ้ม แล้วคุณเป็นพวกเจ้าชู้ลับหลังผู้หญิงที่คบด้วยกันหรือเปล่าล่ะคะ ชายหนุ่มสะอึกขมวดคิ้ว ผมเป็นพวกอัธยาศัยดีกับผู้หญิง แบบนี้พอจะได้ไหมครับ เคทยกแก้วไวน์ขึ้นดื่มอีกอึก งั้นก็คงต้องจบการคุยกันแค่นี้ มื้อนี้ฉันเลี้ยงคุณเองก็แล้วกันนะคะ เธอไม่ให้เวลาเขาได้เริ่มต้นคบเลยด้วยซ้ำ เขาปล่อยให้เธอไปตอนนี้ไม่ได้เด็ดขาด ไม่งั้นแผนการของเขาที่วางไว้ก็พังตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มเลยด้วยซ้ำ ฉันต้องไปแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณที่คุณสละเวลามาในวันนี้ เมื่อพบว่าเธอไม่หวั่นไหว ชายหนุ่มจึงชักจะใจร้อนขึ้นมานิดๆ คิดจะใช้แผนรั้งเธอ ก่อนสูญเสียโอกาสที่จะได้เข้าใกล้เธออย่างเช่นตอนนี้ เขายิ้มละไม ผมสามารถช่วยคุณเรื่องตามหาพี่ชาย แต่ผมมีเงื่อนไขเดียวเท่านั้น แค่คุณยอมคบกับผมเท่านั้น ชั่วพริบตา เขาคิดถึงเรื่องนี้ได้กระทันหัน จึงรีบคว้าโอกาสไว้ ความเงียบแผ่ขยายระหว่างคนทั้งสอง เคทยิ้มน้อยๆ พูดกับชายหนุ่มว่า ฉันต้องขอตัวก่อนแล้วนะคะ พอเธอพูดจบ เธอก็ลุกขึ้นยืน หันหลังเดินจากไปทันที ชายหนุ่มตกตะลึง ใบหน้าเขาบึ้งตึงอย่างที่เจ้าตัวเองเก็บอาการไม่อยู่ บ้าเอ้ย เขาทำอะไรพลาด เรื่องถึงได้เป็นแบบนี้ ชายหนุ่มสะถมออกมาอย่างไม่เข้าใจ ตนเองพลาดตรงไหนกัน เสียงเปิดประตูห้องน้ำดังขึ้น คิงตันรีบพูดว่า ไว้ฉันค่อยติดต่อนายใหม่แล้วกัน ก่อนกดปุ่มวางสายอย่างรวดเร็ว แล้วซ่อนโทรศัพท์มือถือ เบนยืนลังเลที่หน้าประตูห้องน้ำอยู่พักหนึ่ง ก่อนตัดสินใจเมินอีกฝ่าย หลังจากที่คิงตันเห็นเบนมองตนในตอนแรก เขาก็งงๆไปเล็กน้อย เหมือนกำลังคิดว่าจะวางตัวกับอีกฝ่ายยังไง ทว่าเบนกลับเมินตนอย่างไร้คำพูด คนกวนประสาทอยู่ข้างเขาอย่างนี้ จะไม่ให้โมโหจนควันออกหูก่อนก็คงแปลก น่าเสียดายที่อีกฝ่ายไม่หันไปมองสีหน้าเดือดดาล กลับถามอย่างใจกล้า คุณรู้สึกยังไงบ้างล่ะ ที่ผมทำแบบเดียวกับที่คุณทำกับผม คิงตันมุมปากกระตุก พฤติกรรมของเบนยิ่งเหิมเกิมกับตนเองเกินไปแล้ว เบนไม่รู้สึกถึงบรรยากาศอันตรายจากอีกฝ่าย รู้สึกอยากจะอัดคนขึ้นมา คิงตันพูดขึ้น น้ำเสียงเย็นชาก้องกังวานไปทั่วห้อง เบนหันกลับไปมองคนพูดด้วยแววตาประหม่า อาจเป็นเพราะก่อนหน้า ดวงตาสีเทาคู่นั้นราวกับแววตาของสัตว์ร้ายจ้องมองพร้อมตะครุบเหยื่อ แม้จะคุ้นเคยกันดี แต่สายตาเช่นนี้ทำให้ใบหน้าของเบนมีเหงื่อซึมออกมา ร่างผอมบางสั่นสะท้านไม่หยุด ทั้งที่นายเพิ่งอาบน้ำแท้ๆ กับเหงื่อชกไปทั่วตัวซะแล้ว ดวงตาสีเทาของคิงตันดูเหมือนจะสีเข้มขึ้น สีหน้าตื่นตระหนกของอีกฝ่ายทำเอาคิงตันยื่นมือไปจับคางของเบน นิ้วมือเรียวยาวค่อยๆลูบลูกกระเดือกที่ยื่นออกมา ภายใต้คางที่บ่งบอกถึงความเป็นชาย นิสัยนายเองก็เหมือนผู้หญิง จนฉันแปลกใจ เบนขมวดคิ้ว หัวใจเขาเต้นรัวมาก มันดังตึกตักรุนแรงกว่าเดิมเมื่อถูกอีกฝ่ายสัมผัส เลือดในกายร้อนรุ่มแผ่ซ่านไปทั่วทั้งร่าง ระหว่างจ้องมองกันและกันอย่างไม่ลดละของทั้งคู่ เบนกลืนน้ำลายโดยไม่รู้ตัว เขาพยายามเก็บสีหน้า พร้อมพูดอย่างประหม่า ตอนนี้ผมจะพักแล้ว คุณควรกลับไปนอนที่เตียงของคุณได้แล้ว เบนตั้งใจตัดบทสถานการณ์ตรงหน้า เพื่อทำให้ความรู้สึกพุ่งพล่านต่ออีกฝ่ายสงบลง คิงตันราวกับรับรู้ได้ถึงแววตาที่ซ่อนความปรารถนาของอีกฝ่าย แม้พยายามที่จะซ่อนมัน แต่กลับปิดไม่มิด เขากดมือลงบนลำคอของอีกฝ่ายเบาๆ ถึงได้รับรู้อุณหภูมิร่างกายที่ร้อนเผา สัญชาตญาณบอกเขาสุดจะข่มกั้นความปรารถนา จูบเร่าร้อนหนักหน่วง ลุกเล้าอย่างไม่ทันตั้งตัว ร่างสูงใหญ่ทาบทับร่างเล็ก ส่วนนั้นที่แนบชิดกัน ขยายตัวเพราะความปรารถนา มีเพียงกางเกงที่กางกั้นระหว่างเสียดสีกันเบาๆ จุมพิตที่เนิ่นนาน จนคนทั้งคู่ใกล้ขาดอากาศหายใจ พวกเขาจึงผละกันออกอย่างกระทันหัน คิงตันไม่ใช่คนที่เสียเวลากับเรื่องไร้สาระจำพวกเสื้อผ้าที่ต้องมัวมานั่งถอดทีละชิ้น มือของเขาฉีกถึงเพียงเสี้ยววินาที ก็เผยเรือนร่างเย้ายวนของอีกฝ่ายให้เห็น เขาโน้มตัวจุมพิตที่ไม่ได้อ่อนโยนนัก ลงบนเรือนร่างเล็กครั้งแล้วครั้งเล่า รูปร่างสมบูรณ์แบบของชายหนุ่มเบื้องหน้าเบนทำเอาดวงตาเขาลุกวาวอย่างปิดไม่มิด เขารู้ตั้งแต่วันที่ช่วยอีกฝ่าย ความงดงามของรูปร่างและหน้าตาของคิงตันปานเทพบุตรนั้น กล้ามเนื้อมัดเหมือนแฝงเร้นด้วยความแข็งแกร่งและพละกำลัง เบนเองมักคิดถึงเรือนร่างสุดวิเศษนี้อย่างเลื่อนลอย เบนคางมาเบาๆอย่างชื่นชมเรือนร่างของอีกฝ่าย ความปรารถนาร้อนรุ่มของพื้นที่ส่วนล่างพองขยายจนคับแน่น ในที่สุดคิงตันแยกขาเรียวเล็กออกจากกัน ท่าทางของเขากำลังจะลุกล้ำเข้าสู่ร่างกายของอีกฝ่ายอย่างอดใจรอไม่ไหว จังหวะนั้นเองเบนเอ่ยถาม คุณเคยนอนกับผู้ชายมาก่อนใช่ไหม คิงตันตกตะลึง ใครจะกล้าบอกว่าไม่ใช่แค่กับผู้ชาย แม้กระทั่งผู้หญิงเขาก็ยังไม่เคยนอนเลยด้วยซ้ำ ขืนบอกไปตนก็เท่ากับเสียหน้าเปล่าๆ สู้เรียนรู้จากการลงมือเลยดีกว่า คิงตันดันร่างเข้าไปอย่างดึงดัน กระทั่งเสียงครางเจ็บปวดในช่วงแรก แปรเปลี่ยนเป็นสุขสมออกมาจากริมฝีปากของเบน ร่างบางค่อยผ่อนคลาย รับความใหญ่โตของอีกฝ่ายไว้อย่างเต็มที่ ค่ำคืนอันบ้าระห่ำของคู่ จึงได้เริ่มต้นขึ้นณตอนนั้น ช่วงเที่ยงของวัน เบนเหนื่อยจนกระดิกตัวไปไม่ไหว เขาขบคิดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อคืน พื้นที่นอนแข็งและเย็นมาก ต่อให้ฝ่ายใช้ร่างกายที่ใหญ่โตโอบกอดเขาตลอดเวลา แต่ทว่าผิวที่คู่กับพื้นห้องแดงไปไม่น้อย คราวหน้าจะไม่ยอมให้ฝ่ายร่วมรักกับเขาที่พื้นห้องเป็นอันขาด ที่แน่ชัดคือคิงตันเป็นฝ่ายรุกเขาในตอนแรกดูราวกับไม่ค่อยชินการเข้าจากด้านหลัง แต่ทว่าผ่านไปสักพัก เขากลับหลอกล่อเก่งจนเบนหมดแรงไปเสียก่อนด้วยซ้ำ ต่อให้ไม่ได้รู้สึกรักกัน แต่ก็พบว่าตนเองชอบร่วมรักกับคิงตัน แม้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่กำกวมที่จะดำเนินไปต่อในฐานะไหนดี ระหว่างชายด้วยกัน ไม่มีอะไรต้องรับผิดชอบเสียด้วยซ้ำ อีกอย่างต่อให้เมื่อคืนทั้งคู่ไม่ได้ป้องกัน ถึงขั้นตอนสุดท้ายที่คิงตันหลั่งในตัวเขาก็เถอะ แต่ก็ไม่มีโอกาสท้องแน่นอนอยู่แล้ว ต่อให้มีครั้งต่อไปหรืออีกกี่ครั้ง ผลสุดท้ายแล้วสิ่งที่ติดอยู่ในใจก็คือลูก ถ้าหากลูกหน้าตาเหมือนคิงตัน คง perfect มากยิ่งกว่าตนเองถูกรางวัลที่หนึ่งเสียอีก โชคดีที่วันนี้เป็นวันแรกของการลาพักร้อน ในขณะที่กำลังกลุ้มใจที่ไม่ได้เห็นแม้กระทั่งเงาของคิงตันเลยด้วยซ้ำ หรือว่าเขากลุ้มใจกับเรื่องเมื่อคืน คิงตันกลุ้มใจปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อคืนจริง เขามีอะไรครั้งแรกกับผู้ชาย แถมเช้ามาไม่กล้าอยู่สู้หน้าของอีกฝ่าย ได้แต่โทรนัดกายเพื่อออกมาพบกัน ทั้งที่รู้สถานการณ์ในตอนนี้คับขันขนาดไหน แต่คิงตันหงุดหงิดกลุ้มใจ จนต้องขอคำปรึกษาจากเพย์บอยถึงความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ขณะที่คิงตันนั่งขบคิดปัญหา กายที่นั่งฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้น มองคิงตันราวกับไม่เชื่อที่ตนเองได้ยิน คิงตันไม่พอใจปฏิกิริยาของอีกฝ่ายที่มีต่อเขาโดยสิ้นเชิงอย่างมาก น้ำเสียงหงุดหงิดกล่าวอย่างเดือดดาลขึ้น ไหนบอกว่าตัวเองเชี่ยวชาญเรื่องความสัมพันธ์ไง พอเรื่องนี้ถึงกับนั่งนิ่งเป็นหุ่น คงดีแต่คุยละสิท่า ถึงได้ว่าไม่เห็นคบใครเป็นตัวเป็นตน เพราะแบบนี้นี่เองพวกท่าดีทีเหลว กายถึงกับแทบกระอักเลือดออกมาในคราวเดียว เมื่อเจอคำพูดเหน็บแนมไม่ไว้หน้าเขาเลยสักนิด ดูท่าทางโกรธเขาจริงแหละ สายตาสีเทาจ้องมองอย่างขุ่นเคือง ตอนแรกฉันคิดว่าเบนอาจจะรุกนายก่อน เพราะเขาต้านทานเสน่ห์ของนายไม่ไหว แต่กลับผิดคาด กลายเป็นนายเปิดซะก่อน งั้นจะไม่ให้ฉันประหลาดใจได้ยังไง กายไม่เคยตื่นเต้นคึกคักขนาดนี้มาก่อน ถึงเขาจะผ่านเรื่องราวความรักมามากมาย แต่ก็เป็นเพียงแค่ช่วงข้ามคืน พอตื่นขึ้นมาก็แยกย้ายกัน ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เขาคิดว่าการร่วมรักของคิงตันเร่าร้อน และใจกล้าเกินกว่าเขาคาดการไว้ เมื่อนึกถึงฉากเร่าร้อนอย่างเผลอไผลท่อนล่างของตนก็พลันแข็งเกร็งขึ้นมาโดยไม่ทันตั้งตัว บ้าจริง กายสะบัดศีรษะ สลัดภาพวาดวิวออกจากสมองของตน กายบอกความคิดเห็นว่าเมื่อมีความสัมพันธ์กันแล้ว หากทั้งคู่ต่างมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน ก็ลองใช้ช่วงเวลานี้คบกัน แต่หากรู้สึกอึดอัดจนไม่สามารถมองหน้ากันได้อย่างสนิทใจ ก็แค่ถอยห่างออกจากกัน แม้ปัจจุบันการคบกันระหว่างเพศเดียวกันจะไม่ใช่สิ่งที่แปลกใหม่แล้วก็ตาม แต่กายไม่อยากให้คิงตันรู้สึกฝังใจกับการมีสัมพันธ์ครั้งแรกแล้วเป็นปมภายในใจทีหลัง บางทีนายควรให้เวลากับตัวเองค่อยๆตัดสินใจ ฉันอาจจะบอกนายได้ไม่ดีเท่ากับหัวใจของนาย ว่านายรู้สึกยังไงกันแน่ คิงตันยิ้มเยาะตนเอง ถามใจเขาเหรอ ถามว่าอะไรล่ะ ตอนนี้เขาแค่รู้ว่าเขายังไม่พร้อมเจอหน้าเบน แต่ก็ไม่ได้รู้สึกรังเกียจ ความรู้สึกสับสนวุ่นวายในใจแบบนี้ ของตนเพิ่งจะเคยรู้สึกเป็นครั้งแรก ฉันเริ่มรู้สึกเสียใจเรื่องของเคสแล้ว คิงตันกล่าว ตอนนั้นน้องสาวของเขารู้สึกเสียใจมาก เมื่อรู้ว่าวิวนอกใจ เขาไม่เคยเห็นเคสร้องไห้หนักขนาดนี้มาก่อนเลย นับตั้งแต่ทั้งคู่สูญเสียพ่อและแม่ในอุบัติเหตุ กายตัวแข็งทื่อ เขาเห็นดวงตาสีเทาเต็มไปด้วยความเศร้าหมอง เธอเข้มแข็งกว่าที่นายรู้ซะอีก เท่าที่ได้ยินมา ตอนนี้เธอเดินสายดูตัวเป็นว่าเล่น พบเจอหน้าพูดคุยกันเพียงไม่กี่ครั้งก็ปฏิเสธฝ่ายชายทันที ล้อเล่นหรือเปล่า เคสไม่ได้มีนิสัยล้อเล่นกับความรู้สึกของคนอื่น ถึงแม้ปฏิกิริยาของคิงตันจะอยู่ในการคาดคะเนอยู่แล้ว กายก็ยังคงอดขมวดคิ้วอย่างหงุดหงิดไม่ได้ นายคิดว่าฉันกำลังล้อเล่นอยู่อย่างนั้นเหรอ เคสไม่ใช่สาวน้อยวัยยี่สิบที่นายรู้จัก เธอโตเกินกว่าที่นายจินตนาการไว้อีก หากนายมีเวลาได้คุยกับเธอบ้าง ก็คงจะรู้ว่าเธอไม่ได้ไร้เดียงสาอย่างที่นายมองเห็นแค่เพียงเปลือกนอกเท่านั้น เขาเคยชินกับเคสที่เป็นสาวน้อยไม่รู้จักโต เฝ้าแต่เรียกร้องความสนใจจากเขาไม่หยุด แต่เธอแสบสุดๆ ทุกครั้งที่เกิดเรื่องที่โรงเรียนขึ้น เธอกลับเลือกที่จะไม่บอกเขาที่เป็นพี่ชายแท้ๆ แต่กลับยอมปรึกษากาย ทุกครั้งจนสนิทสนมกันราวกับพี่น้องคลานตามกันมาโดยปริยาย จริงด้วย ฉันลืมไปเสียสนิทว่าเธอโตพอที่จะรู้เรื่องอะไรด้วยตัวเธอเอง ขอแค่เธอสบายดีฉันก็พอใจแล้ว คิงตันพูดด้วยเสียงราบเรียบ เรื่องคุยกับฉันมีแค่นี้ใช่ไหม อืม คิงตันสังเกตเห็นท่าทีผิดปกติของกาย เขาจึงเริ่มระแวดระวังตัวเป็นอย่างมาก ต่างฝ่ายต่างรู้กันดี ไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่เป็นสัญชาตญาณของทั้งคู่ที่ว่องไว มอเตอร์ไซคันหนึ่งพุ่งมาเบื้องหน้าของคนทั้งสอง เวลาเพียงแค่ชั่วพริบตาเดียว คิงตันดึงปืนจากด้านหลังเกงออกมาพร้อมเล็งเป้าหมาย กระสุนปืนของคิงตันยิงถูกเข้ากับคนซ้อนที่เล็งปืนมาทางเขาพอดี ความแม่นยำทำเอาคนซ้อนเสียการทรงตัว
กระเด็น
หล่นจากรถมอเตอร์ไซค์ หลังจากที่คนขี่เห็นท่าจะไม่ดี คิดจะขี่หนี แต่กระสุนอีกนัดก็ถูกยิงเข้าล้อหลังของมอเตอร์ไซค์อย่างรวดเร็ว รถมอเตอร์ไซค์สูญเสียการทรงตัว คนขี่กระเด็นลอยกลางอากาศ ร่างร่วงหล่นลงกระแทกพื้นขณะที่กำลังจะคลานหนี คิงตันยิงเข้าที่ขาของอีกฝ่ายแม้จะรู้ว่าพลาดท่าผู้ชายคนที่ร่วงก่อนหน้าฉวยโอกาสนี้คิดจะหนีแต่ทว่าถูกคว้าคอไว้ได้นอนสักพักหน่อยก็แล้วกันกายสับลงบนต้นคอของอีกฝ่ายด้วยใบหน้าไม่สบอารมณ์ไม่ช้าไม่เร็วฝ่ายตรงข้ามก็ต้องรู้อยู่ดี สู้เค้นข้อมูลจากคนพวกนี้ดูซะหน่อยจะได้รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นใคร สีหน้าหวาดผวาของคนขี่มอเตอร์ไซค์กลัวจนร้องขอชีวิตอีกฝ่าย ปล่อยผมไปเถอะผมไม่บอกใครแน่เชื่อผมเถอะนะเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดร่างร้องขอชีวิตนั้นนอนแน่นิ่ง คนตายเท่านั้นที่จะไม่พูดกายจ้องมองใบหน้าเคร่งเครียดของคิงตัน นายไปเถอะที่เหลือฉันจัดการเอง อืมดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะ ฉันเชื่อว่าพวกมันจะเคลื่อนไหวหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้แน่ คิงตันตบไหล่กายเบาๆก่อนจะเดินจากไป พวกเขาต่างรู้เส้นทางนี้ดีไม่ใช่แค่ต้องเอาตัวรอดแต่ต้องจัดการให้อีกฝ่ายไม่เหลือรอดเลย หากพวกเขาคิดจะลงมือทุกร่องรอยถูกทิ้งไว้ราวกับเชิญชวนแบบไม่ไว้หน้ากัน สายตาเย็นชาของชายหนุ่มวัยสามสิบกว่าจ้องมองผู้เข้ามารายงานจนชักใจแป้ว ถ้อยคำกล่าวด้วยน้ำเสียงแข็งทื่อ ลงมือพลาดทั้งที่ไม่เคยพลาดมาก่อนเนี่ยนะ ทั้งที่ก่อนหน้ามาวินเตือนตนเองแล้วแท้ๆมุมปากเหยียดอย่างยิ้มบางทีฉันคงต้องใช้ตัวล่อแทนการประกบพวกเขาตั้งแต่ที่ได้พบกันครั้งนั้นเขาก็รู้ข้อเสียเรื่องความหยิ่งทะนงของตนเอง ดังนั้นครั้งนี้เขาจะจัดการเคสด้วยตัวเอง ดูเหมือนอารมณ์หงุดหงิดก่อนหน้านี้ของผู้เป็นนายบรรเทาลงคนรายงานจึงรีบร้อนขอตัวออกไปจากห้องทำงาน หากขืนชักช้าแล้วก็ผู้เป็นนายเกิดเปลี่ยนใจมาระบายอารมณ์โทสะกับตนเองคงแย่แน่ เขายังไม่อยากเป็นเหมือนคนก่อนๆที่สภาพไม่ใช่คนเมื่อเจ้านายเขาเลือดขึ้นหน้า จะลงมืออย่างโหดเหี้ยม จนบัดนี้เขานึกถึงทีไร ยังใจสั่นไม่หาย ชายที่ดูธรรมดาเห็นจะไม่มีพิษมีภัยแต่เวลาลงมือกับใครทีไร อีกฝ่ายที่ถูกลงมือมักจะเลือกจบชีวิตของตนเองดีกว่า ที่จะอยู่ต่ออย่างเจ็บปวดทรมานคิดถึงตรงนี้ชีวิตในบ้านของผู้มีอิทธิพลมืดมนอย่างที่คนอื่นกล่าวไว้ เคทมองชายหนุ่มเบื้องหน้าของตนเองอย่างมึนงง เขายื่นมือมาทักทายเธอหญิงสาวได้แต่ยื่นมือออกไปก่อนเขาจะคว้าและจุมพิตลงหลังมือของเธอ สายตาของเขาจ้องมองเธอด้วยความปรารถนาเต็มเปี่ยมเคทหลุบตาลงรีบดึงมือของตนเองกลับพร้อมเช็ดคราบสิ่งสกปรกบนหลังมือของตนต่อหน้าอีกฝ่าย การกระทำของเธอทำเอาชายหนุ่มราวกับถูกตบหน้าอย่างแรง เขานึกแค้นใจหญิงสาวตรงหน้า ก่อนจะแกล้งถอนหายใจยาวๆจนอีกฝ่ายทันสังเกตท่าทีของเขา เราไม่ได้สนิทกัน คุณไม่ต้องแสดงพฤติกรรมเช่นนี้ กับคนที่เพิ่งเคยพบหน้ากันครั้งแรก คำพูดของหญิงสาวส่งผลให้ชายหนุ่มจุกในอกขึ้นมาอีกครั้ง เขาพยายามฝืนยิ้ม พวกเราสองคนเคยเจอกันมาแล้ว คุณเคยนัดดูตัวกับผม งั้นหรือคะ ขอโทษด้วยนะคะ ฉันนัดหลายคนจนจำไม่ได้ กระทั่งชื่อของฝ่าย ชายหนุ่มชะงักอีกครั้ง ก่อนกล่าวเรียบง่ายต่อว่า งั้นคุณก็ช่วยจำชื่อของผมด้วย เพราะผมต้องพบกับคุณอีกบ่อยๆ ผมชื่อยอด ฉันจะพยายามไม่ลืมชื่อของคุณก็แล้วกันนะคะ เคทรู้สึกเพียง เธอไม่ควรไว้ใจชายหนุ่มคนนี้ อาจเป็นเพราะช่วงนี้ภายในตระกูลเกิดขึ้นใต้น้ำขึ้น ทำให้ทุกคนที่เข้ามาใกล้ชิดเธอ อาจจะเป็นสายลับของใครสักคนที่ส่งมา โปรดติดตามตอนต่อไป